สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวนี้เลย WPS Facial Foam ค่ะ คลอดแล้วนะคะ วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วตามคำเรียกร้องของลูกค้าและก็ตัวแทนค่ะ ที่บอกว่าเมื่อไหร่นะ WPS นะคะ จะมีตัวโฟมล้างหน้าออกมานะคะ ก็นี่เลยเราทำออกมาแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ดีที่สุดด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะที่จะทำออกมาเนี่ย ปูได้ไปค้นหาข้อมูลค่ะว่าเออว่าโฟมล้างหน้าที่ดีที่สุดควรจะเป็นยังไงนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าเออ ควรจะเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบเขาเรียกไงไม่ถึงกับไม่มีฟองเลย แล้วก็ไม่ควรที่จะมีฟองมากเกินไปนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตอบทุกปัญหาเลยตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ล้างออกมาเนี่ย เขาเรียกไงไม่แห้งตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าล้างไม่หมด เคยไหมคะว่าเออโฟมที่มันไม่มีฟองเนี่ยพอล้างออกมาแล้วผิวจะลื่นๆเหมือนแบบเราล้างออกมาไม่หมด ตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้แห้งตึงจนเกินไปจนแบบปุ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 บอย่างนั้นไม่เป็นขนาดนั้นด้วยนะคะ ดีมากๆเลยล้างออกมาหน้านุ่มหน้าสะอาดรู้สึกว่าหน้าสะอาดใสเลยค่ะ ก็จะมีตัวเออส่วนผสมของเม็ดบีดด้วย เม็ดบีดอันนี้นะคะ ก็เป็นเม็ดบีดแบบอ่อนค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ ไม่แบบไม่ไม่ถึงกับเป็นสครับนะคะ ก็จะเป็นตัวเม็ดบีดเพื่อที่จะเอ่อให้ความชุ่มชื้นนะคะนะคะ เป็นตัววิตามินอ ี นะคะ ก็ ไม่เขาเรียกไงอ่ะไม่ไม่ ไม่ได้แบบพอถูแล้วแบบทำทำลายเซลล์ผิวหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ลองใช้ดูเลยติดต่อซื้อได้ที่ตัวแทนนะคะ หรือว่าจะซื้อที่ปู้โดยตรงก็ได้ค่ะ นี่เลย กลิ่นหอมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า ถ้าเอ่อมีเออตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยที่จะพูดก็คือซื้อเซตใหญ่นะคะ คู่กับคู่กับโฟมล้างหน้าตัวนี้ เราแถมสเปรย์น้ำแร่ให้ฟรีเลยหนึ่งขวด นะ ก็ยังไงก็ติดต่อกันได้ ยังเอ่อมีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงสี่ร้อยชุดเท่านั้นนะ โอเคนะ นี่เลย เมื่อวานก็แต้มนะคะ เมื่อวานก็แต้มไปตอนนี้ยุบแล้ว แต้มตัว White Repair ยังเป็นแดงๆอยู่นะคะ สนใจสินค้าดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไวท์เพอร์เฟคสกิน ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย